ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บายคุณครูวรัตยาผาจันทึกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้าจุดสาม ปริมาตรและความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาปริมาตรและความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนรู้มีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์สสวทเล่มสอง สมุดปากกา ไม้บรรทัดดินสอ เตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอทบทวนนะคะ เรื่องปริมาตร ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนกันมาแล้วในชั้นป ห้า นะลูกเนาะ รูปทรงปริมาตรหรือทรงสามมิติคือเป็นกล่องนั่นเองให้นักเรียนนึกถึงกล่องนะคะ และปริมาตรก็คือความจุ ปริมาตรหรือความจุก็คือตัวที่อยู่ด้านในนะคะ ตัวที่อยู่ด้านในอย่างกล่องใบนี้มีความจุหรือปริมาตรเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเราใส่ของหรือเทน้ำหรือใส่อะไรก็ได้ที่ลงไปในกล่องนี้จะมีความจุเท่าไหร่นะคะ สูตรอันนี้นักเรียนต้องจดจำอ่ะก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะนำสมุดขึ้นมาแล้วเขียนเลยค่ะวาดรูปกล่องใบนี้นะคะวาดรูปกล่องใบนี้ตามนี้เลยเนาะอ่ะให้นักเรียนวาดรูปกล่องเสร็จแล้วเขียนสูงยาวกว้างนะคะเขียนให้เรียบร้อยและจากนั้นมาเขียนสูตรปริมาตรดังต่อไปนี้นะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูงหน่วยของปริมาตรให้นักเรียนต้องจำนะคะหน่วยของปริมาตรก็คือลูกบาศก์หน่วยนะลูกนะลูกบาศก์หน่วย คุณครูย้ำว่าถ้าปริมาตรคนที่สามารถที่จะชั่งหรือวัดปริมาตรได้นั้นก็คือลูกนั่นเองลูกชื่ออะไรลูกบาศก์จำให้ได้ง่ายๆแบบนี้เหมือนพื้นที่ใครวัดพื้นที่ก็คือตาตาอะไรตารางแต่อันนี้ปริมาตรใครวัดปริมาตรก็คือลูกลูกเป็นคนวัดลูกชื่อบาทโอเคไหมลูกบาทหน่วยหน่วยจะเป็นอะไรก็คือแล้วแต่ที่โจทย์กำหนดมาให้มาเป็นเซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรถ้าเป็นเมตรก็เป็นลูกลูกบาศก์เมตรโอเคนะคะแต่ก่อนอื่นต้องวาดรูปแล้วก็จดสูตรลงไปอันนี้ต้องจำนะคะกว้างคูณยาวคูณสูงง่ายๆปริมาตรคือกว้างยาวสูงกว้างคูณยาวคูณสูงโอเคนะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนจดเสร็จแล้วในหน้านี้ เราจะนำสูตรไปลองแก้ปัญหากันนะคะว่าเราจะหาปริมาตรกันได้หรือไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเมื่อนักเรียนจดสูตรปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูงแล้วให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่ง ร้อยสามสิบแปด นักเรียนจะเจอแบบฝึกหัด เก้าจุดห้า ค่ะลูก เปิดแบบฝึกหัด เก้าจุดห้า เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ จากแบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน เดี๋ยวนักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมๆกับคุณครูก่อน โดยที่นักเรียนยังไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนเลย ส่วนข้อสอง ข้อสาม เดี๋ยวค่อยทำลงสมุดนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้หาปริมาตรว่า รูปทรงข้อที่หนึ่งนี้มีปริมาตรเนี่ยที่มันเป็นแท่งตันๆเนี่ยนะคะ เป็นทั้งสีเนี่ยจะมีความจุเท่าไหร่ หรือมีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนักเรียนก็จะสังเกตว่าจากรูปทรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นรูปกล่องใช่ไหมลูก มันเป็นรูปที่เป็นรูปตัว L ทีนี้นักเรียนวิธีการเนี่ยเราก็ต้องตัด ตัดกล่องเนี้ยให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากให้ได้ก่อนอ่านะคะ มาดูขั้นตอนเนาะ เห็นไหมคะ คุณครูก็ตัดก่อนเลย เอาเส้นนี้ตัด เราก็จะได้เป็นทั้งหมดกี่กล่องด้วยกัน เมื่อเราตัดปุ๊บ ก็จะได้ออกมาเป็นสองกล่อง ใช่ไหมคะ อ่ามาดูนะคะ ก็จะได้กล่องที่หนึ่งเป็นใบเล็ก แล้วก็กล่องที่สองเป็นใบใหญ่นะคะ ทีนี้เราก็ค่อยมาหาความจุของแต่ละกล่อง หรือหาปริมาตรของแต่ละกล่อง ใบที่หนึ่งกับใบที่สอง และจากนั้นเราก็ค่อยมาบวกกันอันนี้นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ ในการวิธีการแก้ปัญหาของโจทย์ข้อนี้ อ่ะทีนี้เราก็เริ่มทำเลยนะคะ วิธีทำข้อหนึ่งนักเรียนยังไม่ต้องทำลงสมุดให้นักเรียนนั่งดูและพิจารณาขั้นตอนในการทำก่อนนะคะ นักเรียนจะได้มองภาพออก อ๋อ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้จะเริ่มต้นอย่างไร จับจุดให้ถูกนะ ถ้าใครจับจุดข้อแรกถูกแล้วข้ออื่นๆก็จะง่ายอ่ะ อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้นี้คุณครูก็แบ่งรูปนะคะ ออกมาเป็นสองรูป แล้วก็เขียนวิธีทำ วิธีทำอันแรกก็คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนเนาะ อ่ะ ก็สูตรมาเลยกว้างคูณยาวคูณสูง เห็นไหมคะ คุณครูจะเริ่มต้นที่สูตรก่อน ใช่ไหมลูก เมื่อเราได้สูตรแล้วมันก็จะง่ายแล้ว ปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูง หรือกยศ จำง่ายๆนะ กยศ แล้วหน่วยออกมาก็เป็นลูกบาศก์ อันนี้เป็นเซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้เราก็มาแทนค่าสูตรโดยการหาทีละกล่อง อ่ะ มาดูปริมาตรเนาะ ปริมาตรกล่องรูปแรกก่อน เราก็เขียนว่าส่วนที่หนึ่งคือมีปริมาตรเท่าไหร่ นั่นก็คือกล่องที่หนึ่งนั่นเอง นักเรียนต้องมาหากว้างยาวสูงให้เจอก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้กว้างเท่าไหร่คะ นักเรียนลองดูนะ กว้าง อ่ะ สูง เราเจอแล้วสูง สูงห้า ใช่ไหมลูก สูงห้าอันนี้ก็คือมีความกว้าง กว้างก็ห้า อ่ะ กว้างห้า อันนี้กว้าง ทีนี้ยาวล่ะ ด้านนี้ ด้านนี้เท่าไหร่ล่ะ เราจะทราบได้อย่างไร ก็มาดูสิคะว่าด้านยาวทั้งหมดเนี่ยคือสามสิบส่วนด้านนี้ยาวยี่สิบสี่ใช่ไหมคะและต่อออกมาถึงจะเป็นด้านนี้ดังนั้นเราจะหาได้จากตรงนี้ด้านของด้านยาวเนี่ยเท่าไหร่ก็คือเอาสามสิบมาทำไมกับยี่สิบสี่คะถึงจะได้ด้านยาวของรูปที่หนึ่งก็เอามาลบหนูก็จะได้เป็นสามสิบลบยี่สิบสี่ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกก็คือหกนั่นเองอ่าเราก็ได้แล้วนี่คือยาวเห็นไหมคะนักเรียนก็มาหาองค์ประกอบกว้างยาวสูงให้ครบของรูปที่หนึ่งแล้วค่อยมาแทนค่าอ่ะเราก็เริ่มแทนค่ากว้างกว้างห้าคูณยาวยาวเมื่อกี้นี่ก็คือเอาสามสิบลบยี่สิบสี่ก็ได้หกสูงสูงก็คือห้าเห็นไหมคะง่ายแล้วนะทีนี้เราก็คูณกันเลยค่ะได้เลยเนาะหก ห้า ห้า หก สามสิบ สามสิบคูณกับอีกห้าก็ง่ายและห้า สามสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหรือใครไม่ทันนักเรียนก็ตั้งคูณก็ได้นะห้าคูณหกเป็นสามสิบ สามสิบคูณห้าคุณครูก็เคยสอนแล้วเนาะเอาสามสิบเอาศูนย์มาหนึ่งตัวแล้วจะเหลือสามคูณห้า สาม ห้าสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยออกมาเป็นบอกแล้วว่าคนที่วัดปริมาตรได้ก็คือลูกบาศก์นะคะลูกเป็นคนวัดแล้วหน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรลบจุดซมเขียนสั้นๆก็ได้หรือใครจะเขียนเต็มก็ได้นะคะได้แล้วส่วนที่หนึ่งทีนี้มาดูส่วนที่สองบ้างส่วนที่สองหนูก็ต้องมาหาความกว้างก่อนลูกกว้างเท่าไหร่แล้วก็ยาวสูงเท่าไหร่อ่ะมาดูเนาะกว้างคือส่วนนี้กว้างคือด้านนี้คือด้านทั้งหมดนี้อันนี้มาแปดแล้วอันนี้มาแปดอันนี้มาอีกห้าเพราะฉะนั้นแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะก็จะกลายเป็นด้านกว้างพอเข้าใจไหมคะลูกนะพอได้นะอันนี้คือมาแปดเห็นไหมคะแปดและอันนี้มาอีกเท่าไหร่คะห้าบวกกันค่ะก็เป็นสิบสามนี่คือกว้างอ่าและกว้างได้และสิบสามสูงสูงเรารู้อยู่แล้วคือห้าเนาะสูงคือห้ากว้างและยาวล่ะยาวเท่าไหร่ก็ยาวยี่สิบสี่แทนค่าเลยค่ะอ่ามาเลยกว้างสิบสามเห็นไหมคะกว้างสิบสามยาวยาวคือด้านนี้ยี่สิบสี่สูงสูงก็คือห้าอยู่แล้วอันนี้ก็ห้าอยู่แล้วเท่ากันโอเคนะคะพอได้นะคะลูกหนูก็มาคำนวณได้เลยค่ะเอายี่สิบสี่คูณห้าก่อนก็ได้อ่ะยี่สิบสี่คูณห้า ห้า สี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้า สองเป็นสิบเป็นสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วจากนั้นได้ละหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นสิบสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเอาศูนย์มารอไว้ใช่หรือไม่อาศูนย์มารอไว้หรือจะคูณแบบนี้ก็ได้ เอาศูนย์มารอไว้เห็นไหมคะได้เลยนะจากนั้นก็เป็นสอง สอง สามเป็นหก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สามได้สาม หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หนึ่งก็ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนูก็นำคำตอบมาใส่เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หน่วยออกมาลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ท่านี้เราก็ต้องนำมาทำไมกันคะส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองถึงจะได้ปริมาตรทั้งหมดก็นำมาบวกกันค่ะ ดังนั้นรูปนี้มีปริมาตรก็เอาส่วนที่หนึ่งกับสองมาบวกกันหนึ่งร้อยห้าสิบบวกกับหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จะตั้งบวกก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้หรือใครจะบวกแบบนี้แนวแนวนอนอย่างนี้ได้เลยนะคะศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์เนาะอย่างเงี้ยบวกกันทีละตัวศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกแล้วบวกอีกหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ด แล้วก็หนึ่งก็เป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหนูก็ใส่หมายได้เลยนะคะหน่วยออกมาเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ต่อเอาไปตอบเป็นเลขไทย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเสร็จแล้วค่ะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ให้นักเรียนนะคะมองภาพแล้วแบ่งภาพให้ได้เมื่อแบ่งภาพแล้วหนูก็มาหาแต่ละส่วนว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่และสูงเท่าไหร่แล้วก็มาแทนค่านะคะนี่คือขั้นตอนอ่ะเมื่อข้อที่หนึ่งนักเรียนพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกในการทำข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามกันค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนทำลงสมุดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเพื่อนักเรียนจะได้เขียนขั้นตอนได้อย่างถูกต้องนักเรียนไม่ต้องวาดภาพค่ะนักเรียนเขียนข้อที่สองไว้เลยแล้วก็เขียนวิธีทำรอไว้เลยนะคะอ่าก่อนอื่นขั้นตอนแรก นะคะจากข้อที่หนึ่งนักเรียนดูหลักการแล้วนั่นก็คือให้เรามาหารูปก่อนมองที่รูปแล้วเราก็มาหาหลักการให้ได้ว่าจากรูปเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรมาดูนะคะเขาให้เรียนหาปริมาตรแท่งสีเขียวทั้งหมดเนี้ยของกล่องใบเนี้ยเท่าไหร่ก่อนอื่นหนูก็จะเห็นว่าเราจะได้สี่เหลี่ยมกล่องใหญ่ใช่ไหมลูกเป็นกล่องใหญ่สี่เหลี่ยมสีเขียวนี้นะคะแล้วจากนั้นก็จะมีสี่เหลี่ยมกล่องเล็กท่านี้เราจะได้ปริมาตรของแท่งสีเขียวทั้งหมดเนี้ยปริมาตรสีเขียวทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเอาปริมาตรของกล่องใหญ่นะคะตั้งแล้วก็ทำไมกับกล่องเล็กคะลบออกเพราะมันเป็นช่องโหว่ช่องว่างก็ต้องลบออกของสี่เหลี่ยมเล็กใช่ไหมลูกหนูก็ต้องมาหาทีละส่วนก็จะได้ส่วนที่หนึ่ง ก็คือกล่องใหญ่นี้ปริมาตรของกล่องทั้งหมดนี้ใช่ไหมลูกแล้วจากนั้น หนูก็มาดูว่ากล่องใบที่หนึ่งและอันนี้ก็จะเป็นกลายเป็นกล่องใบที่สองแล้วสุดท้ายนำมาทำไมกันคะถึงจะได้ปริมาตรทั้งหมดนี้ที่เขาต้องการก็คือนำมาลบกันเอาสองตัวนี้มาลบกันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราจะเริ่มวิธีการเลยนะนักเรียนเขียนวิธีทำค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยขั้นตอนแรกก็คือเริ่มที่สูตรค่ะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูง หรือปริมาตรกยศ นะคะกยศ แล้วคนที่วัดปริมาตรก็คือคนเดียวเท่านั้นคือลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์หน่วยเป็นอะไรก็ใส่มา อันนี้ข้อนี้เป็นเซนก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะคะ เมื่อเราได้สูตรแล้วเราก็มาหาทีละส่วน จากรูปที่เรารู้แล้วว่าเราต้องหาส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือกล่องกล่องใบใหญ่ก่อน อ่ะ มาเริ่มเลยค่ะ กล่องส่วนที่หนึ่งมีปริมาตรเท่าไหร่ หนูก็มาหาองค์ประกอบค่ะว่ากว้างเท่าไหร่ล่ะ กว้าง อ่ะ มาดูกล่อง กล่องใบใหญ่นะ กว้างนี่ไงความกว้าง กว้างก็คือกออ่ะ กว้างหกยาวล่ะ นี่คือด้านยาว ยาว ยี่สิบสี่ และสูงล่ะ สูง ยี่สิบสี่ หนูก็มาแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ กว้าง หก คูณ ยาว ยาว ยี่สิบสี่ คูณ สูง สูง ยี่สิบสี่ โอเคเนาะ และจากนั้นนักเรียนก็คูณกันค่ะ นักเรียนจะคูณตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ มา ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ใครท่องแม่สูตรคูณคล่องก็จะตอบคุณครูได้ทันที ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ สี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่ สอง แปด อีกหนึ่งเป็นเก้า สอง สี่ เป็นแปด ใส่ศูนย์กันไว้ ไม่ให้หลงนะ สอง สอง เป็นสี่ เป็นหก เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ทดหนึ่งเป็นห้า ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วนำมาคูณกับหกอีกครั้งหนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คูณหก หก หก สามสิบหก ใส่หก ทดสาม หก เจ็ด สี่สิบสอง อีกสามเป็นสี่สิบห้า ใส่ห้า ทดสี่ หก ห้า สามสิบ อีกสี่ เป็นสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก หนูก็มาเขียนเลยค่ะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก และหน่วยออกมาปริมาตรคือลูกบาศก์เซนติเมตร ลบจุดซม โอเคนะคะ ได้แล้วส่วนที่หนึ่ง ทีนี้มาดูส่วนที่สองค่ะ มีปริมาตรเท่าไหร่ล่ะ หนูก็มาดูค่ะ กว้างเท่ากันใช่ไหมลูก กว้างก็คือหก ยาวล่ะ ยาวก็เป็นห้า สูง สูง แปด แทนค่าค่ะ กว้างหก ยาวห้า สูงแปด ครูขาหนูสลับที่กันได้ไหมคะ กว้างยาวเป็นห้าคูณหกคูณแปดได้ไหมคะ ได้ค่ะ การคูณตรงนี้สามารถสลับที่กันได้ ไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าการคูณสามารถมีคุณสมบัติการสลับที่ได้ค่ะ ไม่ผิดนะลูกนะ ไม่ผิดนะคะ อ่ะ หนูก็คูณกันได้เลยค่ะ หก ห้า สามสิบ หรือใครจะเอาห้าคูณแปดก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่หนูเลยนะ อ่ะ หกคูณห้าเป็นสามสิบ และจากนั้นเอาสามสิบคูณแปดก็ง่ายนิดเดียวเอาศูนย์มารอไว้แล้วแปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบสองร้อยสี่สิบลบจุดซมลูกบาศก์เซนติเมตรโอเคนะคะและจากนั้นกระบวนการต่อไปการที่จะได้ปริมาตรสีเขียวนี้ทั้งหมดนั่นแปลว่าเอาส่วนที่หนึ่งลบด้วยส่วนที่สองหนูก็ดังนั้นรูปนี้มีปริมาตรเอา สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบด้วยสองร้อยสี่สิบอ่าหนูก็ลบกันเลยถ้าใครไม่คล่องหนูก็ มาตั้งลบในกระดาษทดนะคะแต่ถ้าเป็นพี่มัธยมเนี่ยเขาจะลบกันตรงนี้ได้เลยโอเคเนาะอ่ะมาดูเพื่อความชัวร์ลบ หกลบศูนย์เหลือหก ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สี่ลบสองเหลือสองอันนี้ก็เป็นสามนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบ สามพันสองร้อยสิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตรต่ออบตเป็นเลขไทย สามพันสองร้อยสิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตรเสร็จแล้วค่ะข้อที่สองหวังว่านักเรียนคงจะได้กระบวนการคิดและกระบวนการเขียนขั้นตอนในการแสดงวิธีทำนะคะสำหรับข้อที่สามค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนลองคิดและคำนวณด้วยตนเองนะคะอ่ะก่อนอื่นนักเรียนเขียนเลขสามค่ะแล้วไม่ต้องวาดภาพนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนมาดูรูปไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วเรามาลองดูว่ากระบวนการข้อนี้จะทำอย่างไร นักเรียนจะสังเกตว่าจากรูปเนี่ยเขาให้ให้หาปริมาตรทั้งหมดมันก็จะมีกล่องสองกล่องซ้อนกันใช่ไหมคะลูกหนูก็ต้องหากล่องแรกก่อนกล่องใหญ่นะคะแล้วก็มากล่องที่สองและนำมาทำไมกันคะข้อนี้นำมาบวกกันเราก็จะได้และเป็นกล่องที่หนึ่งแล้วก็กล่องที่สองเนาะเราก็จะได้ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองหาปริมาตรทั้งสองกล่องนี้แล้วนำมาบวกกันอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะนักเรียนเขียนวิธีทำให้คุณครูจะเสนอแนะแล้วก็นักเรียนก็ทำต่อเองนะคะขั้นตอนแรกค่ะ บรรทัดแรกเลยก็คือสูตรนั่นเองนะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็กว้างคูณยาวคูณสูงอันนี้สูตรมาก่อนเลยเนาะนักเรียนจะต้องจำให้ได้ปริมาตร กว้างคูณยาวคูณสูงหรือกยศ นะคะต่อมาค่ะเราก็มาหาส่วนที่หนึ่งใช่ไหมลูกอ่ะเราก็เขียนมาเลย ส่วนที่หนึ่งมีปริมาตรเท่าไหร่ล่ะหนูก็มาหาสิคะว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อ่ะมาดูกันนะอย่างส่วนที่หนึ่งกว้างเท่าไหร่คะหนูก็เขียนเลยกว้างนี่ไงหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรสูง ศูนย์จุดสี่ หนูก็มาแทนได้เลยเนาะหนึ่งกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งแล้วก็สูง ศูนย์จุดสี่ เท่ากับเท่าไหร่หนูก็หาหน่วยออกมาเป็นอะไรคะลูกลูกบาศก์เมตรนะคะเพราะนี่หน่วยมาเป็นเมตรก็ต้องเป็นลูกบาศก์เมตรรบจุดมโอเคนะอันนี้มาดูส่วนที่สองค่ะ ส่วนที่สองมีปริมาตรเท่าไหร่หนูก็มาหากว้างก่อน กว้างเท่าไหร่ล่ะ กว้างสอง ยาวสอง สูงล่ะ สูง ศูนย์จุดสี่ มาเขียนเลยค่ะ กว้างสอง ยาวสอง สูง ศูนย์จุดสี่ หนูก็หาเช่นเดิม นะคะ หน่วยออกมาเป็นเหมือนเดิม รบจุดม ท่านี้ดังนั้นเราก็นำทั้งสองส่วนนี้มาทำไมกันคะ นำมาบวกกัน หนูก็ต้องเอาตัวนี้มาบวก คำตอบก็จะได้สามเหลี่ยม คำตอบออกมาก็เป็นรบจุดม คำตอบแล้วจากนั้นหนูก็มาตอบ ตอบ เอาสามเหลี่ยมมาตอบนะคะ หน่วยออกมาก็เป็นลูกบาศก์เมตร ก็เสร็จเรียบร้อย หวังว่านักเรียนคงจะต่อจิ๊กซอว์ที่เหลือได้และตอบได้นะคะ และคงเข้าใจในกระบวนการหาปริมาตรนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ในหนังสือสสวทเล่มสองนะคะ หรือก็เว็บไซต์โปรเจกต์สิบสี่ของสสวทค่ะ ติดต่อสอบถามคุณครูได้โดยตรงทางไลน์ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่กลุ่มคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ